รายการเกาหลีเริ่มเบลอค่ะ แห่เบลอทุกอย่างที่ติดภาพคิมซูฮยอน ไม่มีใครอยากพูดถึงพระเอกดังค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมให้เป็นเงาปริศนาในคอนเทนต์ ที บาย ที นะคะ ชื่อเต็มๆก็คือวง Tomorrow by Together ทำชาวเน็ตจับตากันค่ะ คาดว่าภาพที่ถูกเบลอเนี่ย น่าจะเป็นคิมซูฮยอนหลังเจอดราม่าค่ะ ก็เรียกว่ากำลังกลายเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตจับตากันอีกครั้งนะคะ เมื่อมีการสังเกตเห็นใบหน้าปริศนา ที่ถูกเบลอในคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดของวง ที บาย ที ที่สมาชิกบอมคายูมาร่วมรายการของหนุ่มซูบินทางช่องพิกซิกค่ะ ในฉากหนึ่งของรายการนะคะ ห้องเนี่ยเต็มไปด้วยหุ่นจำลองนักแสดงชื่อดังมากมาย แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาชาวเน็ตก็คือ ใบหน้าที่ถูกเบลออย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ซึ่งจากรูปทรงและก็ลักษณะ หลายคนคาดเดากันว่าใบหน้านั้นเนี่ยอาจจะเป็นของนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างคิมซูฮยอนนั่นเองค่ะ โดยในคลิปวิดีโอที่มีภาพใบหน้าถูกเบลอนี้นะคะ กลายเป็นไวรัลไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ชาวเน็ตคาดการณ์ว่าคอนเทนต์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะถูกถ่ายทำไว้ ก่อนจะเกิดกระแสดราม่าเกี่ยวกับคิมซูฮยอน และทีมงานตัดต่อคงกลับมาเบลอใบหน้าของเขาออกไปในภายหลัง ชาวเน็ตหลายคนค่ะ แสดงความคิดเห็นชื่นชมทีมงานตัดต่อที่ใส่ใจ แล้วก็จัดการกับประเด็นนี้อย่างรวดเร็ว โดยมองว่าการเบลอหน้าของคิมซูฮยอน เป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงจัง ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ คือบอยแบนด์จากแดนกิมจิ อย่าง Tomorrow by Together ได้เผยข่าวดีถึงการกลับมาพร้อมกับมินิอัลบั้มชุดที่เจ็ดภายใต้ชื่อ The Star Chapter Country นะคะ ซึ่งจะเป็นการเปิดบทใหม่ในการเล่าเรื่องที่ไม่ซ้ำใครของเรา Gen Z Icon ค่ะ และส่วนทางฝั่งคิมซูฮยอน คุณผู้ชมหลังจากที่เขาออกมาร้องไห้โฮแถลงข่าว พูดแต่เรื่องของตัวเอง แล้วก็ปฏิเสธการคบหากับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ โตหลักฐานต่างๆ โดยผ่านช่องอีจินโฮเป็นผู้เปิดเผย ซึ่งแม้ศาลจะสั่งห้ามเขา ห้ามพูดถึงคิมแซรนแล้วก็ตามค่ะ ก็เรียกว่าน่าจะเส้นใหญ่พอตัวนะคะ ถึงขนาดขัดคำสั่งศาลตรงๆแบบนี้ จะยังอยู่ดีมีสุข ในขณะที่ครอบครัวของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ ต้องสู้ยิบตาเพื่อคำขอโทษ สุดท้ายนี้การฟ้องร้องครอบครัวของคิมแซรน ที่จบก็คือคิมซูฮยอน กับต้นสังกัดของเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน ต้องรอติดตามกันต่อค่ะ สายเมาส์นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กดติดตามเอาไว้ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม แอดก็จะรีบมาอัปเดตให้ได้ทราบกันทันท่วงทีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองไปดูคอมเมนต์ของเหล่าบรรดาชาวเน็ตกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ หลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เราจะมีความคิดเห็นไปในทิศทางไหนกันบ้าง โดยคอมเมนต์แรกนะคะบอกว่า ขนาดกำลังล้มสื่อต่างๆยังต้องเกาะชื่อคิมซูฮยอนหา engage เนอะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะคะว่าเขาตามมาฝังกบ แล้วก็มีการถกเถียงกันไปมาค่ะว่า ยอมรับเถอะว่าเกาะเขาทุกช่วงเวลาจากไม่รู้จักชื่อรายการนี้ก็เพิ่งรู้ กบและฝังเอาเท้าเหยียบซ้ำประมาณนั้น คุณก็อีกคนแหละแหมตั้งช่องใหม่เกาะกระแสคิมซูฮยอนเพื่อแจ้งเกิดฉันไม่เถียงกับคุณต่อละ เขาเรียกว่ามีตรรกะในการแยกแยะดีชั่วใครไม่มีก็แล้วไป และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าฉันดูรายการนี้เพราะมีคิมซูฮยอนแล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับเขาว่าใช่รายการนี้จริงเหรอเขาไม่ใช่แขกรับเชิญนะแค่กล่าวถึงดูรายการนี้เพราะคิมซูฮยอนจริงอะเน้นไปเรื่อย นักแสดงอะเนาะมันก็ต้องสวมหน้ากากแหละต่อให้นิสัยมันจะเลวยังไงแต่ภาพพจน์ดีก็ใช้ได้หน้าตาสวยหล่อก็โอเคพวกเราเหมือนพวกข้างคุณที่หน้าตาซะด้วยนี่นะครับ หน้าแหกไปดิตอนนี้ถูกแบ่งครึ่งแล้วตลกมากไม่ได้โดนแบนที่เดียวหัดยอมรับความจริงมั่งแค่แบ่งก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วไม่ต้องพูดถึงเรตติ้งหรอกมันกลับไปรายการนั้นไม่ได้แล้วมั้งอายชาวบ้าน สะใจจริงๆสงสารน้องผู้หญิง ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเองมันจบแล้ว ไม่เคยสลดกับการทำผิดพลาด ตีนนี้ตลกมากฉันนั่งขำฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเรื่อง Queen of Tears เขาก็ใช้รูปนางเอกคนเดียวกับเรื่อง ที่จากต่างดาวก็มีแต่รูปนางเอก ไม่มีคิมซูฮยอนเรตติ้งก็หล่นลงเหวไม่มีคนดู สมน้ำหน้าแค่เงาก็ไม่มีคนอยากดู ชื่นชมสื่อเกาหลีนะผิดคือผิดลงมือทำทันทีและเชื่อมั่นว่ามันต้องได้รับกรรมที่ทำเอาไว้ ไร้ตัวตนในสังคมเกาหลีเพียวเพียวเพียวเลยไม่ผสม เชื่อเถอะเป็นติ่งเกาหลีน่าจะรู้ดีล้มละลายเมื่อไหร่เป็นข่าวใหญ่ประจำปีแน่นอน เห็นวันนั้นนักข่าวออกมาบอกว่าไอ้ผู้ชายนี้ชนะแน่นอนเพราะมันรวย ตรงนี้สำคัญมากถ้าขึ้นศาลเสนอความจริงโดยสุจริต อย่าปล่อยให้เงียบนะให้จบแบบยุติธรรมที่สุดสงสารน้องเขา อย่าปล่อยให้เรื่องเงียบฝากตามข่าวเรื่อยๆนะคะติดตามค่ะ ไม่อยากดูหนังของผู้ชายคนนี้อีกต่อไป ความยุติธรรมหรือจะสู้อำนาจเงิน อย่ามาแนะนำมันมันจะเอาไปแถเกินเยียวยามันจบแล้วพังทลายแล้วซูฮยอน หลักฐานที่แม่แซรนมีซูฮยอนอาจจะติดคุกแน่ๆเรื่องหนึ่งก็คือพรากผู้เยาว์แม่แซรนมีทั้งคลิปทั้งภาพและพยาน ไม่นานก็จะมีข่าวคอตอตอแน่นอนอยู่ยากมากถ้าย้อนเวลาไปได้ ฝั่งแม่ไม่ได้ฟ้องผู้ชายมีแต่ฝั่งผู้ชายฟ้องเขาฟ้องในประเด็นทำให้เสียชื่อเสียงได้ข่าวว่าต่อให้ข้อมูลที่พูดจะจริงหรือเท็จก็มีโอกาสชนะอันนี้ต้องลุ้นกันว่าศาลจะว่าไง จิตใจของคนคนนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองคิดผิดเลย มีแฟนคลับคนไทยถ่ายคลิปออกมาพูดก็เขาขอโทษแล้วจะเอาอะไรอีกคำพูดทนายนี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด หลับให้สบายนะคิมแซรนผู้น่าสงสาร ในไทยยังมีติ่งแก่ๆของนางยังมืดบอดอยู่เลย อยากถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับการเสียชีวิตของผู้หญิง ดีค่ะคนเกาหลีใจไม่บอดสู้ๆค่ะแม่ขอให้มันติดคุก คิมซูฮยอนจะทำอะไรแซรนไม่ได้เลยถ้าสังคมเกาหลีไม่ร่วมกันทำร้ายน้อง คนที่โจมตีน้องจะรู้สึกผิดอะไรบ้างไหมอะ ทำไมยอด ไอ จี เขาลดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองล่ะ ในมุมคนนอกนะครอบครัวฝ่ายหญิงทำไมถึงปล่อยให้เขาคบกันถ้ารู้แบบนี้ทำไมไม่แก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเปิดโอกาสให้คนนอกไปทำร้ายคนในครอบครัว รักแรกและยอมทุกอย่างแต่ผู้ชายก็ใจร้ายมาก แซรวนจะแตกสลายแค่ไหนสงสารนางมากๆเจอคนใจร้ายทั้งนั้นโดยเฉพาะผู้ชายคนดังคนนั้น ทั้งค่ายและสังคมเกาหลีตัวดี และนี่นะคะก็เป็นคอมเมนต์จากเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ